Life ปิ่นเกล้าคอนโดพร้อมอยู่ติด MRT บางยี่ขัน เดินเพียง ยี่สิบหก เมตร ห้า นาทีถึงศิริราช พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของคนแรก สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ขนาด ห้าสิบหกจุดสองห้า ตารางเมตร ราคาเพียง สี่จุดหกห้า ล้านบาท เฉลี่ย แปดหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบหก บาทต่อตารางเมตร ถูกกว่าราคาตลาดหลายแสน ทำไมต้องห้องนี้ ห้องใหม่เอี่ยมไม่เคยมีคนอยู่ ราคาน่าลงทุน ปล่อยเช่าง่ายใกล้โรงพยาบาลมหาวิทยาลัย โลเคชั่นสุดปังติด MRT และทางด่วน สิ่งอำนวยความสะดวกครบ ส่วนกลางจัดเต็มสระ Infinity Edge Pool สี่สิบ เมตร Panoramic Fitness Plus Steam and Sauna สวนพักผ่อนหรือล็อบบี้และ Smart Pod มี Family Mart ในโครงการ ที่จอดรถ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดินทางสะดวก MRT บางยี่ขัน ยี่สิบหก เมตร เชื่อมต่อถนนจรัญสิรินธรบรมราชชนนีพระเทพตัดใหม่ ติดทางด่วนศิรัตน์สถานที่ใกล้เคียง เซ็นทรัลปิ่นเกล้า หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร โรงพยาบาลศิริราช สองจุดสี่ กิโลเมตร มอธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ สามจุดหนึ่ง กิโลเมตร ตลาดนัดอินดี้ปิ่นเกล้าอยู่ตรงข้าม สนใจนัดชมหรือดูห้องจริงปรึกษาสินเชื่อ คุณสุพจน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า หก ห้า ห้า สอง หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด แปด แปด สอง เก้า รีบด่วนครับ ห้องใหม่ราคาดีทำเลฮอตแบบนี้มีไม่บ่อย